สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มา ปักเบ็ดเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้วันที่วันนี้วันจันทร์นะครับ ที่วันที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่มั้ง วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะวันนี้ไม่มีคลิปลงนะครับทุกคน เมื่อวานผมก็ไปปักมาแล้ววันนี้ก็ไปตรวจไปกู้เบ็ดตอนเช้า ไม่ติด <laughs> ไม่มีคลิปลงเลยโอ้เซ็งเลยเหยื่อปลาซิวตัวเบอเริ่มเลยครับปลาซิวตัวเบอเริ่มเลยแล้วก็เขียด ไม่ติด ปลาเยอะมาก ไม่กินเบ็ดเลยสักคันเดียวนะครับเบ็ดไม่งอไม่อะไรเลย ไม่มีร่องรอยการกินเลย งงจัดเลยทุกคน มาหมาย ป่ารกนะครับ โอ้มีมีน้ำมีแค่นี้เลยทุกคน ถึงนู่นมีเบ็ดยี่สิบหลังครับเอามาเยอะเดี๋ยววันนี้ใช้เหยื่อหอยครับ ครั้งแรกเลยทุกคนครั้งแรกในชีวิตที่ใส่เหยื่อเนี่ย แล้วก็ดูใน YouTube มาเขาบอกให้ใส่เหยื่อติดดิน นะครับติดดินแล้วเบ็ดก็ติดเกือบจะติดน้ำเลย โอเคเดี๋ยวผมลองทดลองเลยนะครับ แหวกๆแล้วก็ใส่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวใส่ให้ดูไม่รู้ว่าถูกไหมนะถูกไม่ถูกไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจะหมานหรือเปล่า ขอให้หมานจะได้มีคลิปลงช่องนะครับอ่ะ ประมาณนี้ทุกคน นี่ครับ เกี่ยวงี้ นี่ฮะ ตัดส่วนหัวออกนิดหน่อยครับ อ่าแล้วก็วางให้ เชือกมันจะหย่อนนะฮะโอเคประมาณนี้ครับ ไปดูขั้นต่อไปเลย มีเสียงปลาตีอยู่นะทุกคนโอ้มีรอยแหวกด้วย มีรอยคนเดินย่ำเข้าไปครับ ไป คันที่สามครับทุกคน ปักไปปักมาเบ็ดหักโอ้ทุกคน สั้นกระจุดแค่นี้ โอ้ต้องเหลาใหม่อีกครับจะได้ โอ้ โอ้ โอ้ปลาครับทุกคน ปลาเยอะปลาเยอะหมายนี้ปลาเยอะจริงๆครับ เรียบร้อยครับทุกคน ยี่สิบคัน มีใส่ติดติดกันบ้างครับพื้นที่คับแคบครับยี่สิบหลัง ยี่สิบหลังหรือยี่สิบคันนะครับ ตะกี้ตอนใส่นี่คือได้เสียงกบร้องด้วยทุกคน เสียงร้องธรรมดาโดนงูกินครับ นี่อุดมสมบูรณ์น่าดู เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้ามายามเบ็ด มากู้เบ็ด มาลุ้นว่าจะได้กี่แต้มครับ อ่าไซส์ใหญ่กี่ตัวนี่เดิมเหมือนไง นะครับมา กับการใส่เหยื่อเสือเหยื่อหอยครั้งแรกในชีวิตนี้นะครับ เพิ่งเคยใส่ เหยื่อนี้เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกแล้วก็ใส่แบบนี้ครั้งแรกในชีวิตด้วย นะครับไป คันเบ็ดแทบติดน้ำเลย <laughs> ถ้าปลาติดคือคันเบ็ดหายเนี่ยจมไปกับน้ำแน่นอนครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าครับทุกคน ไปอาบน้ำดูแลตัวเล็กก่อนไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับตอนนี้ห้าร้อยสิบสามแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวจะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่ายังไงก็ ขอโทษด้วยครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้ในด้านเหยื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะจิ้งหรีด เหยื่อนู่นเหยื่อนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองว่าถ้าหาเหยื่อ ตามที่คอมเมนต์มาได้เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ไป สวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี นี่กำลังจะไปกู้เบ็ดมาส่งแม่ขนมปังกันครับ รอขึ้นรถ
เดี๋ยวขึ้นรถจ้า
<laughs> เดี๋ยวกู้เบ็ดเสร็จก็ต้องไปดูแลตัวเล็กต่อครับ
วันนี้ตื่นเช้า
เออบรรยากาศดี
ไม่ใช่เราตื่นเช้า ลูกตื่นเช้า
ลูกตื่นเช้า <coughs> ผมดูว่าวันนี้จะหมานไหม รอรถอยู่ครับช่วงรอรถก็แต่งตัวก่อน สภาพยังไม่คืนนะเพราะว่า น่าจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่ <laughs> ยังคงยังอยู่ในร่างผีเสื้ออยู่ ผีเสื้อสมุทร <laughs> ไปเลยบอ ไปแล้วไปมาไปมา ไปกู้เบ็ดกันดีกว่าครับ เอ้ยมีหมาเว้ย หมาเจ้าจะเล่นงานเราเว้ย โอ้ไอตัวนี้สวยมากเลยเห็นแต่ไหนแต่ไรแล้ว สวยมาก จุ๊ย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  โอ้สวยโอ้ยวัว เรียกมันไอ้วัวเพราะว่าลายเหมือนวัว โอ้บรรยากาศดีเท่ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยคน ดูซิจะหมานขนาดไหน จะได้ช่อนยักษ์กี่ตัว จะได้ปลาดุกอะไรด้วยไหมเห็นในคลิปเขาลงวันโอ้โหน้องปลาดุกปลาไหล ไอช่อนโอ้โหไซส์งามนะนี่สระ สระโรงเรียนเขาสระประปาครับ นี่นี่ก็สระประปาหมู่บ้านครับ มีสองบ่อของโรงเรียนครับ ประปาหมู่ประปาหมู่บ้านครับ ประปาหมู่บ้าน นี่ครับหมายครับภายนอกครับ เป็นป่าเลยนะทุกคนต้องเดินเข้าไปครับ ภายนอกเป็นป่า ชึบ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  วับอืม ถึงแล้วทุกคน เฮ้ย นกอะไรอ่ะ โอ้นกอะไรวะ ตัวเบลอเลยโอ้นกเป็นน้ำ ไอ้ชู นกเป็นน้ำทุกคน ถ้ามีโกโปรนี่ซูมนี่ ไอ้ นกเป็นน้ำ ตอนเด็กเจอกับเพื่อนนี่คือ ไม่รู้จักว่านกเป็ดน้ำนะเฮ้ยนกอะไรวะ <coughs> มันมุดน้ำในน้ำวัดซาน ตกใจทุกคน เด็กบ้านนอกทั้งๆที่เป็นเด็กบ้านนอกแท้ๆแต่ว่ายังเด็กอยู่นะไม่รู้กี่ขวบ โอ้โหนึกว่าเสียงอะไร เสียงเครื่องปั๊มน้ำครับ ตกใจหมดเลย ไป ลืมเลยวะเนี่ยไม่ลืมเนาะ ชอบลืมของ ขี้หลงขี้ลืม ครับทางเข้าครับ ยังเช้าอยู่เลยทุกคน ทางเข้าทางเข้า ขอให้มันหมานเถิด จะได้มีคลิปลงช่องนะครับ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้มันหมานด้วยเถิด โอ้ดูไม้ครับโอ้นกบินไปละ รกมากเลยทุกคน รกจัดเลย หูฝาดหรือเปล่า มันมีเสียงปากตีเบอร์หรือเปล่า ปากตีเบ็ดแล้วหรือเปล่า ติดเบ็ดแล้วดิ้นหรือเปล่า แม่ มันลุ้นกันครับ <coughs> คันแรกดูตรงนี้ เชือกตึงไหม โอ้ติดเอ้ย ไม่ติดทุกคน โอ้ไม่ติดครับ เดี๋ยวหมดครับ ไหน ติดอยู่ไหน โอ้ยช่อน ช่อนทุกคนช่อน โอ้ โอ้ดิ หลุดหลุด โอ้ยปักเบ็ดเหยื่อหอยครั้งแรกในชีวิตครับหมานแล้วทุกคนหมานแล้วหมานแล้ว โอ้ นี่ครับทุกคน ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ เฮ้ย โอ้ยฝั่งนู้นก็มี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 เสียงปลาตีด้วยนะครับเดี๋ยวรีบเลยทุกคน โอ้หมาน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  ขอดูครับ โอ้ โหได้ไหมเนี่ย โอ้ได้แล้วคน คันนี้เหมือนมีประเด็นด้วยครับ โอ้มีติดทุกคน เหยื่อยังอยู่ เขาดึงไปนะครับแต่ไม่ติดครับ โอ้ยมีคลิปลงช่องแล้ว ยอด วันนี้ผมกู้ไปยังฮึ กู้ไปแล้วนะครับ นี่กู้ไปแล้ว นี่กู้ไปแล้ว อันนี้ไม่ติดนะครับเชือกหย่อน เฮ้ยข้างหน้ามีพันเว้ย ว้าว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 ทุกคน หน้ามีพัน ปลาอะไรเฮ้ยมีดึงมีดึง ดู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  โอ้ยมีขยับมีขยับ โอ้มาอีกแล้วทุกคน ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยเหยียดโคกเหี้ยเต่า จะปลดยังไงเนี่ย โอ้น้องมากินทำไมลูกโอ้ย หนูมากินทำไมเนี่ย โอ้เต่าทุกคน ผิดคิวอีกแล้วหนูมาทำไมเนี่ย ทำไมไม่มีเสียงปลาตีครับ คันนี้เบ็ดหัก ไม่ติดครับ ทุกคน ตรงนู้นน่ะผมได้ใส่หรือเปล่าไม่รู้ไอ้ปลาตีเริ่มเลยได้ยินเสียงตีหลายครั้งแล้วนะครับ เฮ้ยคันที่จมว่ะ ไม่จมยังไง ปกติก็ใส่จมอยู่แล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเฮ้ยน่าจะใส่อยู่ เดี๋ยวดูตอนนี้ก่อน โอ้ยไม่ติด เย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น ให้ดูขนาดได้นอน ใหญ่ขนาดไหน เสียงตีดังมากเลย ขอให้ใช่ตรงเบ็ดด้วยเถิด ขอให้ใช่ตรงเบ็ด เฮ้ยใช่จริงด้วยทุกคน ตรงเบ็ดผมปักจริงด้วย โอ้ ใสสวย เหยื่อหอยทุกคนทำงานอีกแล้ว โอ้ สุดยอดเลย โอ้ อันนี้กินลึกทุกคน กินลึกมากเลยไม่ไหวถอดไม่ได้ มีเสียงปลาตีอีกนะครับ รู้ว่าใช่ติดเบ็ดไหม เฮ้ยอันนี้เชือกตึงเว้ย เชือกตึงเชือกตึง โอ้ไม่ตึง ไม่ติดครับ ต่อไปครับ นี่ไม่ติดครับถ้าติดมันดิ้นแล้ว โอ้ เออดูว่าติดติดใบไม้ ใจ เฮ้ย ข้างหน้ามีตัวติดแน่นอนครับ ดิ้นอยู่ครับ นี่ครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ โอ้ปลาอะไรครับ แป๊บนึงทุกคน โอ้ยช่อน โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยทุกคน โอ้ ทุกคนดูตัวมันดิ ปลาผอมครับ ปลาเพิ่งยังไม่สมบูรณ์นะนี่ถ้าเกิดสมบูรณ์นี่คือตัวใหญ่มากครับ ผอม <laughs> ผอมมากเลย หัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ตัวใหญ่นะแต่ว่าเขาผอมมาเหมือนอาหารเขาไม่ค่อยมีครับ โอ้โห กินลึกมากทุกคน ปลดไม่ได้อีกแล้วครับ สองคันนะครับทุกคน สองคันครับ ปลดไม่ได้ครับ ถึงแต้มต่อไปครับ นี้ ไม่ติดนะครับทุกคน เชือกหย่อน ดูกันต่อครับมีเสียงตีไหม ไม่มีครับทุกคน เงียบครับคันนี้ก็เงียบ โอ้ปลาตีในนี้ทุกคน ตีนะปุ๊บว่าไงดีนี่ โอ้ปลาติด โอ้คันนี้หลุดครับ หลุดนะครับ อ้าวเฮ้ยคันนี้ติดทุกคน ผมมองหาเบ็ดอยู่หาไม่เจอ นี่นี่คันนี้ติด เหมือนเหมือนเหมือนขยับอยู่นะทีนี้ ตั้งกล้องแป๊บนึง โอ้โห อ่าไอช่อนครับ นี่ทุกคนใสสวยครับ โอ้โหบรรยากาศครับทุกคน ห้อมล้อมด้วยป่า อือหือให้ธรรมชาติบำบัดครับ โอ้โห ดีมากเลยทุกคน ออกซิเจนสุดได้เต็มปอด โอ้เหยื่อหอยครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน ไม่เคยใส่เหยื่อนี้นะครับ เหตุผลที่มาใส่เหยื่อนี้เพราะว่า เขียดมันหายากนะครับลูกออสผมก็ใส่แล้วไม่คือหลุดง่ายมากเลยเดี๋ยวก็เหยื่อหมดเดี๋ยวเหยื่อหมดไม่ทันปลาช่อนจะกินจะติดเบ็ดเลย เหยื่อหมดแล้ว ก็ไม่มีประสบการณ์ด้วยครับ ใส่เหยื่อลูกออสไม่เป็นนะ อืม เรียบร้อยครับ แต้มที่สี่ครับ เอ้ยหมดแล้วหมดยังวะ สองสี่ หก แปด สิบ สองสี่ หก สี่คัน เบ็ดอีกสี่คันทุกคน ลุ้นๆอีกสี่คัน เฮ้ยเออตรงนี้ผมใส่นี่หว่าผมลืมโอ้อันนี้ไม่ติดครับ เออไม่ติดจริงๆด้วยทุกคน อีกสามคันครับ สามคันอีกสามคันทุกคน เอ๊ะ อ๋อไม่อันนี้ผมเอาแล้วอันนี้ตัวแรกครับ ใช่ไหม ใช่สิ เอา ปักเบ็ดยี่สิบล้านทุกคน เบ็ดหาย แปด อ้าวหายไปไหนอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ปลาดึงไปบ่ เอาปักไปยี่สิบหลังคุณ เบ็ดหาย ทุกคนมีงงครับ ปิดหายสองคันครับ สิบ โอ้นี่ไง อันนี้ไง เฮ้ยติดปลาด้วยทุกคน โอ้ยติดไอ้ช่อนใหญ่ด้วย โอ้ลืมได้ไงทุกคน โอ้ย โอ้ยดีนะติดใจเดินหา ติดช่อนใหญ่ด้วย โอ้ไม่ได้เอาถุงมาด้วยทุกคน กินลึกไหมลึกลึกลึกอยู่ นี่นี่ปักไว้โอ้โห โหดูครับ ผมลืมได้ไงเนี่ยผมพลาดไปได้ไงเนี่ย เดินผ่านไปเฉยเลย โหกินลึกครับ เฮ้ย เหี้ยหลุดนี่ไม่ดิ้นทีนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเขาหลุดแน่นอน นี่ครับหลุดจากเบ็ดแล้วครับ เฮ้ยอีกคันนึงต้องติดดิ ครับไอ้นี่มันน่าจะหายแล้ว ครบแล้วทุกคนนี่ลืมถอนตรงนี้ ครบยี่สิบโอ้โห ทำเดินตามหาเนี่ยคือไม่ครบอ้ายโอ้โหน้ำเกาะครับ เจ็บครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปสรุปแต้มกัน สรุปผลงานที่รถกันครับ โอเคครับทุกคน นี่คือแต้มที่เราหามาได้นะครับปลาที่กินเบ็ด ไซส์ใหญ่เท่านั้นเลยทุกคนเสียดายว่ามีตัวสมบูรณ์ตัวนึงตัวนี้ถ้าสมบูรณ์นี่ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน ตรงนั้นสมบูรณ์หมดนะครับ นี่ฮะโหเบลอเลยทุกคน สุดยอด อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วกู้เบ็ดครบยี่สิบหลัง นะครับ อันนี้สองหลังก็ได้ปลามาห้าแต้มห้าตัว นะครับกับเหยื่อหอย หอยเชอรี่นะครับโอ้โห สุดยอดมากเลยทุกคนครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมใส่เหยื่อนี้นะครับแล้วก็ใส่เบ็ดแบบนี้ไปดูใน YouTube มานะครับ ก็ไปขอคำปรึกษาจากพี่ท่านหนึ่งช่องหากินแบบบ้านๆอ่าไปติดตามพี่เขาได้นะครับ ผมก็ไปถามพี่เขามาดูคลิปเขาตลอดเขาจะ ปักเบ็ดหาปลาหากบแบบนี้ครับสไตล์นี้ นะครับก็ไปดูมาเอ๊ะขอความรู้เขาหน่อยว่าปักแบบไหนอะไรแบบไหน แล้วก็ ปักได้ช่วงไหนก็บอกได้ช่วงได้ตลอดเลย ครับก็ลองมาทดลองดู ได้เฉยทุกคน โคตรแจ๋วเลยโอเคครับปลาในนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ ส่วนมากผมก็จะเอาไปขายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อย่างที่บอกคือโรคระบาดเยอะทั้งวัวทั้งอะไร นะครับแล้วก็ปลานี่ก็เป็นที่ยอดฮิตตลอดกาลอยู่แล้ว ก็เอาเงินมาสะสมไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ ค่านมลูกนะครับโอเควันนี้ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนใหม่ก็ผลักดันให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับผมแล้วก็กดแชร์เยอะๆนะครับ <laughs> ถ้ามันลำบากอะไรนะครับโอ้ไปแล้วไปแล้วโอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน แจ๋ว เอ้ยไม่